หลังจากบักแผงผมโดนกับ9นิ้วไปล่วงพับขาดให้เลยชม แต่มันมีอีกตัวหนึ่งมาด้วยท่านผู้ชมเนี่ยช่างก็เลยจัดกรงช่างสายล่า แล้วก็เหยื่อออยช่างสายล่าเอาใส่ไว้ด้านในเลยท่านผู้ชมมันมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> คืนนี้มันจะเสร็จช่างสายล่าไหมท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวลองลุ้นเลยท่านผู้ชม วันนี้เราจะจับเป็นกันนะท่านผู้ชมเนี่ยเอาลุ้นลุ้นลุ้นเป็นไงมันบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหยื่อออยเฮ้ยเหยื่อออยอยู่ข้างในท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> แต่มันกินข้างนอกก่อนนะท่านผู้ชมที่เมื่อวานนี้ตัวนั้นทำกระจายไว้นะผมนะเอาให้มันกินไปก่อนท่านผู้ชมนี่นะ <laughs> เอาละ ไม่น่าเหลือนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมว่ามันจะเข้าไหมท่านผู้ชมลองลุ้นนะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้โดนกับ9นิ้วเข้าไปนะครับผมวันนี้เป็นกรงมันบอกเฮ้ยมันไม่เคยเห็นกรง <laughs> เอาไปแล้ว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 ท่านผู้ชมเลี้ยวไหมเปิดไฟเลี้ยวไหมเปิดไฟเลี้ยวสิกระพริบแวบแวบหน่อย มันบอกเฮ้ยแปลกๆว่ะ <laughs> มีอะไรแปลกๆไหม ไม่แปลกแค่ท่านผู้ชมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วท่านผู้ชมเข้าแล้วเข้าแล้วเดินเข้าไปเดินเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยงามเอากินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อนท่านผู้ชมดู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 กัดยกกัดยกยกไม่ออกกดลงไปกดลงไปท่านผู้ชมรอมันกดนะท่านผู้ชมตีนกดแล้วนะท่านผู้ชมกดไหมกดไหมนั่นแหละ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 เดี๋ยวตีตูดปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดอีกนั่นแหละเรียบร้อยท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยไม่เหลือแล้วครับผม <laughs> โอ้ ขนาดไวๆนะผมนะเอาไปดูตอนเช้าผมไปฮะ
ตัวที่สองนะครับผมนี่ครับกงตีท่านผู้ชมมา ลองดูสินั่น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 แน่ เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับโอ้ เต็มกรงครับผมนี่ครับ เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชมนี่ครับนี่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 โอ้โหเป็นไงเป็นไงตัวเมื่อคืนนี้ผมเนี่ยมาหาพวกมันท่านผู้ชมนี่ครับเสร็จกรงช่างสายล่านะผมนะเอาโอเคท่านผู้ชมสนใจนะครับผมกรงช่างสายล่านะครับผมเนี่ยเหยื่ออ่อยช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ